อย่างมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์อ่ะ เอาเยาวชนที่มากรุงเทพ
อืม
เอาอย่างพม.ในสมัยจุติไกรฤกษ์อ่ะ สมัยวราวุธนี่ฉันไม่พูดนะฉันไม่เห็น
อืม
และฉันไม่ได้ยินด้วยเขาอาจจะมีก็ได้นะถ้ามีบอกพี่นะพี่จะไป PR ให้แต่ในสมัยนายจุติไกรฤกษ์ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นรัฐมนตรีพม.ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ เขาทำโครงการเอาเด็กใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เอาครูและเด็กก่อนครูเอามาเข้าคลาส แล้วเอามาเรียน
อืม
เรียนภาคปฏิบัติวิชาศิลปะ สอนโดยคณาจารย์ชั้นเอกเลยนะของมหาวิทยาลัยศิลปากรอาจารย์พิษณุสุพรรณนิมิตร
โอ้
อาจารย์ถาวรกอุดมวิทย์ อาจารย์สังคมทองมี แล้วก็อาจารย์ต่างๆนานาลงไปใต้ใช้โรงแรมที่ปัตตานีSC ใช่ไหม
SC SC
เป็นที่พักเรียนวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน
CS ไม่ใช่ SC CS ปัตตานี
CS เรียนพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับบ้านซึ่งเราจ่ายตังค์เขาด้วยนะ
โอ้
มานอนเลยนะเอาครูตอนนั้นณัฐพลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีศึกษา เอาครูในสังกัดกระทรวงศึกษา แล้วเป็นครูและแถวนั้นเนี่ยครูพละครูศิลปะครูสังคมคนเดียวกัน ก็เอามาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เนี่ยสมมติไม่ใช่สมมติตอนนั้นมีประมาณ80 คน 80 คนเราก็ให้อุปกรณ์ทดเท่ากันหมดเลยคือศิลปะที่วาดด้วยสีเทียมบนกระดาษสีน้ำบนกระดาษ ยังไม่มีแคนวาส สีเทียนสีน้ำบนกระดาษแล้วก็ดินสอ แล้วครูก็สอนเลยนะสอนเช้าพักเที่ยงเย็นกินข้าวนอนสอนเช้าพักเที่ยงแล้ววันสุดท้ายลองฝึกปรือกันแล้วก็เอาโครงการนี้ไปให้ครูและครูเอาไปบอกที่โรงเรียนเป็นโครงการให้เด็กนักเรียนชั้นประถมมัธยมต้นมัธยมปลายเอามาแข่งกันด้านศิลปะคุณเห็นสิ่งใดคุณเขียนสิ่งนั้นใจของคุณสัมผัสสิ่งใดคุณสัมผัสสิ่งนั้นเราอยากรู้ว่าเด็กเหล่านี้นั้นเนี่ยเห็นอะไรแล้วต้องการจะพูดอะไรให้เขาระบายออกมาเป็นงานศิลปะ
อืม
เราได้งานศิลปะมาเป็นพันพันใบแล้วอาจารย์เหล่านี้ก็ลงภาคใต้ ไปใช้สถาบันราชภัฏแห่งหนึ่งซึ่งเอางานเนี่ยวางไว้กับพื้นแล้วท่านเดินตรวจ แล้วก็บอกนะจำนวนเนี้ยติดจำนวนเนี้ยเอาขึ้นกรุงเทพ
อืม
เอาขึ้นกรุงเทพมาวางไว้ที่กระทรวงพม.แล้วก็มาตรวจตรวจตรวจแล้วก็รูปขึ้นมาแล้วสุดท้ายเหลือร้อยกว่าคนใช่ไหมร้อยกว่าคนแล้วมารับรางวัลที่ทำเนียบรัฐบาลกับมือนายกประยุทธ์
อ๋อ
ก็คือการเอาเด็ก60คน เด็กเล็กเด็กกลางเด็กโตครูเนี่ย30คนทั้งหมด90คนรวมแล้วเนี่ย100คนเอาขึ้นรถไฟจากภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือรถไฟอ่ะขบวนที่ท้ายที่สุดเนี่ยขึ้นมาแล้ว
อ่า
แล้วก็มาจอดจังหวัดนี้เอาขึ้นอีกจอดจังหวัดนี้
รับตามรายทางเลย
ขึ้นอีกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วขบวนเนี่ยหมายปลายทางอยู่ที่หัวลำโพง
อ่า อืม
ก็มีรถตู้เนี่ยจากกระทรวงพมเนี่ยไปรับมาแล้วมานอนโรงแรมเนี่ยข้างกระทรวงพม
อืม
เสร็จแล้วก็ก่อนที่จะเจอท่านนายกไปรับรางวัลเนี่ยต้องมาก่อนถูกไหมก็พาไปเที่ยวสยามพารากอนสยามสแควร์
อ่า อ่า
ชาวพุทธไปวัดพระแก้วชาวมุสลิมนั้นพาไปหาไปกราบท่านจุฬาราชมนตรีท่านจุฬาท่านเลี้ยงอาหารเยอะมากเลย แล้วเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ มาที่ทำเนียบแล้วก็พาไปดู อู่ทหารเรือ
อ่ากรมอู่ทหารเรืออืม
พาไปดูเรือพาไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาพาไปเที่ยวที่ต่างๆนานาเสร็จแล้ว
เปิดโลกเขาอะเปิดโลกทัศน์อืม
วันสุดท้าย6 โมงเช้าประตูทำเนียบเปิดผู้คนตกใจมากฮะนี่เองเหรอทำเนียบรัฐบาล
อืม
สวยมากแล้วก็เราก็เข้าไปที่ทำเนียบแล้วก็ไปรับรางวัลเป็นโล่ซึ่งอาจารย์ถาวรเนี่ยออกแบบและได้เงินด้วยแล้วได้ตังค์เยอะด้วยนะ
อืม
ตังค์เยอะด้วยกระทรวงพมใส่ให้ซองหนึ่งเนี่ย คือรางวัล 5,000 8,000 10,000 20,000 อย่างนี้เลยอะนะคะแล้วก็เอามาโชว์ที่ทำเนียบรัฐบาลนายกนี่เดินดูทุกใบเลย ทุกใบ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 คือล้วนแล้วแต่เป็นการคือเป้าหมายคือเราอยากรู้ว่าเด็กเห็นอะไร
อืม
เขาระบายออกมา เป็นภาพมันมีภาพหนึ่งที่ได้รับรางวัลซึ่งอาจารย์พิษณุเนี่ยบอกว่าภาพนี้เจ็บปวดมากที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะภาพมัสยิดแล้วตอนเช้าแสงสวยมากเป็นลำเลยนะ แสงเหล่านี้มันลอดมาจากไหนรูกระสุนไง
โอ้โห
ในเรื่องตอนกลือเซะไง
อ่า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 
ใช่ไหม แล้วมีภาพภาพหนึ่งเป็นภาพแม่เนี่ยอุ้มลูก กำพร้า
อืม
ตากใบไง ตากใบแล้วมีอันนี้ตอนไปสอนครู คือสอนครูนี่แบบเป็นเรื่องเป็นราวมากใหญ่โตมากอย่างนี้เลยคือไม่ได้แบบว่ามานั่งเรียงกันแล้วนั่งฟังบรรยายนะทำเลย
อ่า มีเวิร์กช็อปมีอะไรเรียบอ่า
และพวกนี้คืออุปกรณ์ที่เราซื้อไปให้หมดเลย
อ่า อ่า
เนี่ยอันนี้ภาพพิมพ์ แล้วก็จะอาจารย์ต่างๆก็จะกระจายกันไปอันนี้ผลการส่งผลงานเข้าประกวด เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะ
โอ้นี่โครงการแบบนี้ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่
อ่า
ประกวดวาดภาพหัวข้อพลังแห่งรัก ทุนการศึกษาทั้งหมด 320,000 บาทนะคะแล้วก็โล่เกียรติยศโล่สวยมากเลยล่ะค่ะนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีรุ่น6ถึง9 10ถึง12 10อะไรอย่างเงี้ยมี รวมทั้งสิ้นเนี่ยคนส่งมาพันกว่า
อืม
ลายพันกว่าเราก็เหลือรวมทั้งสิ้นเหลือ62คนใช่แล้วเราเอาครูมาด้วยเนี่ยเอามีคุณชัยราชวัฒน์ด้วยที่เป็นกรรมการมีกรรมการหลายท่านมากเนี่ยพี่แหม่มตอนนั้นเป็นรองดย.
นะคะตรงภาพไหนเนี่ยก็ใช้วิธียกมือกรรมการก็โหวตนี่คณะกรรมการมีศาสตราจารย์ถาวรโกดมวิทย์ ดร.สังคมทองมีอาจารย์พิษณุสุพนิมิตรแล้วก็คุณชัยราชวัฒน์ แล้วก็คุณหัสภพตั้งมหาเมฆ นะคะเราก็จะมีการแสดงนิทรรศการที่หอศิลป์กรุงเทพด้วย นะแล้วก็เอามาแสดงนิทรรศการที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย ตอนที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนายกเดินดูทุกใบแล้วใบไหนที่ท่านสนใจเนี่ยท่านเรียกเด็กคนนั้นมาเลยท่านบอกคิดอะไรทำยังไง
อืมอืม
นึกอะไร ที่มาบนคลองที่มาบนคลองด้วยอันนี้วันการรับรางวัล ท่านนายกมา ซึ่งเนี่ยขบวนรถไฟมาถึงกรุงเทพ เราก็ท่านเนี่ยเขามากันเนี่ยนะฮะจังหวัดไหนขึ้นมาจังหวัดนั้นเลยคุณครูมาด้วยแล้วก็พม.แต่ละจังหวัดเนี่ยก็เตรียมอาหาร
อืม
ขึ้นรถไฟมาให้อาหารกับขนมน้ำ เอาขึ้นแล้วพม.มาส่งอ่ะนะฮะ แล้วเราก็มีดนตรีมามีอะไรมาคือพอมาถึงปุ๊บเนี่ยให้นอนโรงแรมเลยรู้ไหมว่าเด็กพอเห็นเตียงสิ่งแรกที่ทำคืออะไรรู้ไหมกระโดด
อืมเออนึกออกนึกออกกระโดดเตียงมันใหญ่
นี่ไงไปนิทัศน์รัตนโกสินทร์พาไปทัศนศึกษาก่อน
ๆอืม
แล้วก็ถึงวันงานที่ท่านจุติไกรฤกษ์ตอนเป็นรัฐมนตรีพม.ทำโครงการนี้ โหกว่าจะทำได้ใช้เวลาเป็นปี
โอ้
ปีแรกนะทำใช้เวลาเป็นเขียนโครงการ1ปีเต็มๆกว่าจะผ่านขั้นตอนของกระทรวงนะและทำในปีที่2ค่ะ
อืม
แล้วพอปีที่3เขียนโครงการจะทำในปีที่4อีกก็จบอะเลือกตั้งพอดีเพราะว่ามันใช้เวลามันใช้ยากมากเนื่องจากต้องเอาเด็กเล็กยันโตอ่ะ แล้วครูมาช่วยกันพม.ก็มาช่วยกัน แต่ว่าตอนนี่ไงที่เด็กที่รับรางวัล มีทั้งเด็กพุทธและมุสลิมตอนที่เราจับแยกอ่ะท่านจุฬาราชมนตรีท่านยืนรอเลยนะท่านองค์เก่าอ่ะ
อ่า
ท่านรอเลยว่าเพราะว่าเด็กจะมาท่านคุณสามารถมลุลีมพาไป
อืม
แล้วจัดอาหารขนมนมเนยเต็มเลยพอจะกลับท่านก็ให้ขนมให้ของขวัญเต็มเลย
เด็กเขาก็ประทับใจกลับไปนะมาแบบนี้
เห็นไหมว่ามุสลิมกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ได้อะไรอย่างที่พี่ก้องเคยบอก
อ่า อ่า
อะไปดูตอนที่ท่านนายกดูท่านนายกประยุทธ์ดู อันนี้เนี่ยที่จะบอกกันวีสืบแสงว่าถ้าเธอไม่เคยทำอะไรเธอควรทำ
อ่า
บอกพรรคประชาชนว่าประชาชาติว่าไม่เคยทำอะไรควรทำพรรคประชาก้าวไกลประชาชนว่าไม่เคยทำอะไรควรทำ
อย่าพูดแต่ปัญหา
อย่าพูด
ปัญหาเนี่ยทุกคนรู้หมดแหละนะเออคุณก็พูด
ว่าภาพนี่เนี่ยนี่คือเด็กคนนี้นะ
เนี่ย โอ้สวยจังเลย
สวยไหม
อืม อันนี้ลายเส้นนะ
ใช่ใช่คนนี้ได้รับรางวัลนะ
นี่ลายเส้นปากกา
แล้วเชื่อไหมว่ารางวัลเยอะมากอ่ะ 5,000 8,000 10,000 20,000
อ๋อ
และดูถัดไปดูถัดไปมันจะมีภาพวาดหลายภาพมาก คนที่รับรางวัลเสร็จแล้วก็จะมายืนหน้ารางวัลท่านนายกประยุทธ์ก็มาให้กำลังใจ ยายแว่นเนี่ยก็เจ้ากี้เจ้าการอ่ะเจ้ากี้เจ้าการอ่ะจะต้องไปอธิบาย
คนใส่แว่นนั่นคือใครนะ ฮะ อธิบายครูสอนศิลปะว่ะ
ไม่ก็ไม่ใช่ คือไม่ได้มีเกี่ยวอะไรเขาเลยจะต้องไปเสนอหน้า
<laughs> เออ
ร่วมเฟรมอ่ะ ระวังเยเนี่ย เยเนี่ยต้องระวังอยู่ตรงไหนต้องระวังมากมันยิ่งยิ่งกว่าเด็กไอคอน10 เท่าอ่ะ รัฐมนตรีก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ตำแหน่งอะไรมันก็ไม่มีแล้วมันเดินตามติดประชิดเลยนะ ไม่ปล่อยเลยเหยื่อกันเจอเหยื่อ
<laughs> เหมือนที่ไอคอนเลยนะ
เจอเหยื่อ เดินนำหน้าประหลัดอีก อันเนี้ยน้องหนูเนี่ยน้องหนูได้รับรางวัลในน้องๆถัดไปดูจะมีเนี่ยมีภาพ แล้วพวกนี้นะตื่นเต้นมากจะมีภาพที่ได้รับรางวัลอีก ดูถัดไปนิดนึง
<laughs> เออดูหน้าเด็กสิเออ
ชื่นใจ
เออ
เราขึ้นไปรับบนเวทีด้วยนะ1 ต่อ 1 1 ต่อ 1เลยก็พี่ถึงได้รู้จักกับคุณพี่ท่านนั้นไงที่พี่ถึงถามพี่ถึงโทรไปถามเขาว่าเนี่ยลองซูมเข้าไปซิเป็นภาพอะไรนะเนี่ยคุณไก่ก็เก็บภาพไปเยอะมาก
เปลป่ะ เปลตอนเปลเด็กเล็กอ่ะเออแต่ผ้าสวยไง
เปล เด็ก ผ้าสวย
อ่า
ท่านให้กำลังใจท่านเดินให้กำลังใจเด็กเลยนะขอบคุณเด็กเอ่ยอะไรเอ่ย ถัดไปอันนี้เราได้รับเอาได้รางวัลเราไม่ได้ใช้เงินกระทรวงเลยนะใช้เงินจากภาคเอกชน ภาคเอกชนที่ช่วยเราสหพัฒน์อย่างเงี้ยเราก็ไปได้
อืม
เนี่ยเยแว่นเนี่ยเห็นไหมตามติดเลยอีกคืบเดียวถึงไหล่นายกอ่ะนี่เนี่ยดูเห็นรางวัลเด็กคนนี้ไหม
อ๋อ
นี่เห็นไหมเห็นไหม แล้วในจำนวนนี้ภายหลังเนี่ยเด็กสอบเข้าศิลปากรได้จ้ะในเนี้ยในกลุ่มเนี้ยนะ
อืม
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ศิลปากรเนี่ยตัวเล็กตัวเล็กวาด เนี่ยตัวเล็กแค่นี้ว่าเธอคิดว่าถ้าเธอทำปกเนี่ยทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆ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 จนเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเราก็จะเห็นว่าเด็กคิดอะไร
อืม อืม เนี่ยนี่คือการรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ใช่ใช่ใช่แล้วท่านให้เวลาเยอะมากเลยนะตั้งแต่ตอนรับรางวัลตอน7:30เด็กอะ6
อืม
โมงเข้าไปถึงอะนั่งให้เตะนั่งให้เรียบร้อย7 โมง7:30ท่านมาแล้วเป๊ะเลย เป๊ะเลยท่านมอบรางวัลให้เสร็จแล้วท่านลงมาดูนิทรรศการนานมากเลยทีละรูปทีละรูปทีละรูป
ว้าย เด็กพวกนี้นะกลับไปบ้านไปคุยทั้งปีแล้วแหละ
ป้าโรงเรียนขึ้นภาพ
อ๋อ โอ้โห
<laughs> ที่ถ่ายรูปคู่
นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วเนี่ย
โรงเรียนขึ้นป้ายเบ้อเร่อเลยโรงเรียนของเรานักเรียนของเราชนะศิลปะรางวัลนั้นรางวัลนี้ได้รับรางวัลจากท่านนายกรัฐมนตรี
เออ เออ คือมันก็เป็นความภาคภูมิใจนะ
เราไปท้ายๆเราไปท้ายๆมีเด็กโตจะมีภาพที่เราบอกโหมัน
เออ
ภาพที่แบบว่าอาจารย์เอง
ไอ้ทะลุกำแพงมัสยิดนะนะ
เนี่ยเห็นภาพแล้วตกใจ
อืม
นี่เนี่ยภาพข้างๆเห็นไหม แม่ลูกผู้โดดเดี่ยว
อ่า
ก็รับรางวัลเหมือนกัน คือเขาจะสะท้อนสิ่งที่เขาได้เห็นน่ะได้เป็นอยู่อ่ะเนี่ยเยแว่นใหม่ยะ เนี่ยจะต้องเยเนี่ยคือเขาพูดอะไรกันจะต้องเนี่ยชี้โบชี้เบพูดไปแล้วเอาหนังกระติกมัดผม กระติกแกงนี่นะกระติกถุงแกงนี่นะ นั่นประหลัดไงฮะวรเมธีไงฮะ เนี่ยคนนี้ได้ที่หนึ่ง วาดเองอะไรเองนะเพราะว่าครูที่มาเรียนเนี่ยก็จะเป็นพี่เลี้ยงอ่ะเป็นพี่เลี้ยง
อืม อืม ครูก็ได้เทคนิคจากอาจารย์ศิลปากรจากอาจารย์ใหญ่มาแล้วก็ไปถ่ายทอดกับนักเรียนอีกทีหนึ่ง
จาก พระอาจารย์จากพระอาจารย์ เราถัดไปให้ดูซิ
อืม
นี่เป็นรูปในหลวง
อืม
ถ่ายรูปในหลวงวาดภาพในหลวงถัดไป ถ่ายไปนิดนึงถ่ายไปนิดนึงถ่ายไปนิดนี่ไงนี่ไงเนี่ยแม่อุ้มลูกเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเราหยุดหยุดหยุดหยิบไว้เยนี่เอาหนังกระติกมัดผมละมัดอ่ะซูมซูมซิซูมซูมภาพนี้
อ๋อ อืม
ซูมภาพนี้เนี่ยโอ้โหภาพนี้เศร้าชิบเป่งเลย แล้วนี่น้องม.6 อยากได้ที่หนึ่งใช่ไหมดูซิที่หนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
นี่แหละนี่ไง แม่อุ้มลูกแล้วนั่งในมัสยิดแล้วมีแสงออกมา
อืมอืม แสงจาก ไอ้รูกระสุนใช่ไหม
ไม่อันนี้ไม่ใช่แสงจตุกระสุนคือหมายถึงว่าทุกวันยามรุ่งอรุณล่ะก็เหลืออยู่แค่แม่ลูกตื่นมาเหลืออยู่แค่แม่ลูก
อ่า อ่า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  ที่นั่นเนี่ยผู้หญิงเป็นม่ายเยอะมากนะ
ใช่นี่ไงภาพแม่ไม้
อ่า
และถามว่าจากไหนบอกว่าส่วนใหญ่เขาเห็นสังคมมีเหลือแต่แม่กับลูก
อ่าอ่า
นี่แหละค่ะเนี่ยเป็นงานตอนสมัยท่านจุติไกรฤกษ์อยู่ที่กระทรวงพม.ส่วนยายแว่นนี่ก็แบบ เจ้ากี้เจ้าการยุ่งไม่เข้าท่าจุนจ้าน
นี่เป็นยุคกระทรวงพมที่ดูมีสีสันมีชีวิตชีวามากที่สุดเลยนะจะบอกให้นะ
ที่สุด ที่สุดที่สุด
เออ
แล้วเราก็มีการแจกคือในกระทรวงพม.เราเห็นพระเจ้าอยู่หัวร.9เนี่ยสมัยก่อนกับพระราชินีร.9เนี่ยท่านแจกผ้าผวยแจกหม้อ
อืม
แจกกระทะเตาหลิว
เครื่องครัว
เราก็นั่งนึกไม่นั่งดูนั่งรูปดูรูปนั่งนึกว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าอยู่หัวแจกเครื่องครัวกับผ้าห่มวะ อ๋อ มันคือความจำเป็นเธอ
อืม
จานก็อยู่ในหม้อนะ
อืม
จานช้อนจานสังกะสีช้อนอยู่ในหม้อแจกเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และท่านก็สอนให้คนปลูกนู่นปลูกนั่นปลูกนี่
อ่า
เราเคยถามว่าทำไมพวกนี้ต้องเอาผ้าห่มทุกปีผ้าห่มปีที่แล้วไปไหนคนกระทรวงพม.ที่ดีๆมีเยอะนะเขาบอกกับเราว่า คนชาวเขาชาวดอยชาวพื้นราบหรืออะไรที่ยากจนเนี่ยเขาไม่ได้มีผ้าเขาไม่มีน้ำผ้ามากพอจะซักผ้าห่มเหมือนเราหรอกค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาใช้ทั้งปี
สายจงขาดจนเปื่อยอ่า
ใช้จนเปื่อยเปื่อยเสร็จแล้วเขาไปทำอะไรรู้ไหมเขาม้วน เอาไปอุดรูบ้านของเขา
อืม
ที่ลมมันเข้า แล้วเขาก็เอามาใหม่
เออ
มาปูนอน
เออนี่ดีนะเพราะไม่เคยรู้มาก่อนนะ
ไม่ปูมานอน
เรามีคำถามว่าแจกอะไรกันทุกปี
มันต้องแจกทุกปีอันที่หนึ่งนะเอาไปม้วนแล้วอุดรูไม่ให้ลมมันเข้าในฤดูหนาวเสร็จแล้วบางผืนเนี่ย
อ่า
ที่ปูนอนเนี่ย พอถ้าแม่แก่ตายเขาก็ม้วนเลย ม้วนแล้วก็เอาไปฝัง
อืม
ทีนี้ผ้าผวยเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานของมันคือห่มถึงคอแล้วเนี่ยมันต้องคลุมเท้าได้ สมัยเนี้ยผ้าผวยเนี่ยมันมียุคหนึ่งสมัยหนึ่งมันเกิดการทุจริตคอร์รัปชันกันผ้าผวยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเว้ยพี่ก้องคือเองห่มอกห่มอกนะตีนโผล่
อืม อ่า
พอเองห่มตีนนะอกโผล่
ปกติมันต้องเป็นสี่เหลี่ยม
ซึ่งอันเนี้ยมันเลวยาว
อ่ายาวยาวแบบนี้
3 เมตรอ่ะ กว้าง2 เมตรอ่ะ
เล่นคุมโปงได้อ่ะอ่า
คุมโปงได้อ่ะทีนี้แม่งไหม้เว้ย
อืม
แม้แต่ผ้าห่มของโรงเหล้าเตากั่นควันขโมงก็เถอะ
อ่าอ่า
อันนั้นอ่ะคุมอก คุมไหล่ได้แต่ห่มไม่ได้เว้ย
อืม
พี่เคยนั่งกับคุณทัปนะนะ นั่งอย่างนี้เลยนะนั่งกันที่อย่างเงี้ยคุณทัปนะ
เบียร์ช้าง
พี่พูดอย่างเดียวเลยว่าพี่ถามหน่อยทำไมผ้าห่มเบียร์ช้าง <laughs> ทั้งวงนิ่งกันหมดเลยเว้ยบอกกลัวอัญชลีอย่างเงี้ย คือนั่งกับคุณถัปนะทำไมแกไปจับเลยนะทุกคนก็ด่าฉันเนี่ยเลยฉันก็ฉันเห็นไง คือรวยขนาดนี้แล้วทำผ้าห่มแบบเอาให้อลังการไปเลย
อ่าอ่า
ใช่ไหม